สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่มารับชมคลิปนี้เนาะครับ กะมื้อนี้มาค่ำแน่ครับพี่น้อง กะพามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ กับส่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง กะปสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับก็พอดี มีหมายใหม่เนาะครับพี่เพิ่นโทรไปบอกว่ามาใส่เบ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าซั่นปลาหลาย กะนี่ครับเบ็ด กะเบ็ดเป็นเบอร์10กับเบอร์3เนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเบอร์3แต่ตัวนี้เป็นเบอร์10ตัวฟังพี่นี่เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยถ่ายยามคืนก็ลำบากเด้อครับ อันนี้เฮ็ดเองนะครับเบอร์10แต่ตัวนี้เบอร์3กะเหยื่อที่เฮาสิใส่ก็เป็นเหยื่อเขียดเนาะพี่น้องนี่ครับ มีเขียดแล้วก็ เขียดที่เฮาจับ ตอนฝนตกนี่ครับจับแถวคลองแถวนี้นะพี่น้องแล้วก็มีไส้เดือนเนาะพี่น้อง นี่ครับ ไส้เดือนกรุงเทพด้วยครับนี่ <laughs> น้อยกว่าบ้านเฮาอีกครับพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ใส่อยู่ครับ กับไม้ก็เป็นทางหน้าผมนี่ครับ มืดแน่พี่น้องเห็นบ่เนาะเป็นคลองไม้ไม้ครับ ก็เดี๋ยว เฮาไปใส่น้ำกันครับเดี๋ยวสิไปใส่ให้มึงสิไปใส่ เดี๋ยวใส่เหยื่อเขียดให้มึงก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ผมสิไปใส่เหยื่อ ไอ้ไส้เดือนหรือว่าเขียดตะโลยให้มึงอีก กับเบ็ดทั้งหมด30หลังครับ ไปครับเดี๋ยวเฮาไปใส่น้ำกัน ไปครับผมเดี๋ยวผมไปใส่มึงครับ ไปครับ มาครับผมมามึงวิธีการเกี่ยวเหยื่อเนาะครับผมก็มากับพี่ชายเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมานี่เกี่ยวทางหลังมันครับนี่ครับ
เอาไปปักเองไปปัก
พี่น้องเห็นบ่เนาะนี่ครับ เกี่ยวหลังขามันแบบนี้แหละครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปปักให้มึงว่าวิธีการปักปักไปได้เนาะครับ ไปครับผม ไปครับ นี่ครับพี่น้องเสียบก็เสียบแบบนี้ครับ นี่แหละครับเสียบ เหนือผิวน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียดมันก็สิ ตีน้ำแป๊บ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 เองมันครับนั่นครับ ปลาเห็นก็สิมาสวบเนาะครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับวิธีการ ใส่เหยื่อเขียด ก็บ่ยากปานใดเนาะพี่น้องก็เกี่ยวทางหลังมันเนาะครับเกี่ยวหลังขาหลังขาหลังมัน จะมันสิได้ดินแบบนั้นครับแป๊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 บ ไปครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็ใส่ให้มันเหนือผิวน้ำไปครับเดี๋ยวเราไปมึงไอ้ เหยื่อขีดตะลวยกันต่อหรือว่าเหยื่อใส่เดือนนะครับไปครับผม ไปครับ มาครับนี่ครับน้องพี่น้องวิธีการเกี่ยวใส่เดือนเกี่ยวก็เกี่ยวแบบนี้แหละครับ นี่ครับบ้านผมเขาเกี่ยวจังซี่เนาะครับ ก็มันมีหลายวิธีเกี่ยวแต่ว่า เหยื่อ ขีดตะลวยกรุงเทพมันน้อยนะครับใส่เดือนกรุงเทพ ก็นี่ครับวิธีเกี่ยวเกี่ยวแบบนี้ก็ได้หรือว่าผู้ใดมีสูตรเกี่ยวแบบใดก็ เกี่ยวสูตรใดก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าสูตรผมก็แบบนี้เนาะครับ ก็เวลาเสียบก็เสียบลง ให้มัน จมน้ำไว้เนาะครับพี่น้อง ก็นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปเสียบให้มึงครับไปครับผม
ว่าตัวนี้สุดหน่อย
ไปครับ นี่ครับเหยื่อขีตะโลยหรือว่าเหยื่อไส้เดือนเนาะครับ ก็เสียบให้มันจมเลยพี่น้อง ส่วนมากปลาดุกก็สิกินดีพี่น้อง เห็นอยู่น้ำพื้นแล้วก็มันจะมาดูดกินเลยเนาะครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปใส่ให้มันหมดก่อนเนาะครับก็ทั้งหมดเข้ามา30หลังกับคลองนี้เป็นคลองไอ้ธรรมชาติได้ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่หมดก่อนก็ สักประมาณ 3-4 ทุ่มผมสิมาลุ้นให้มึงเนาะครับ เหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือนเฮาว่ามันสิได้การบ่เนาะพี่น้องกับไม้ไหมเฮา ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อเนาะครับไปครับ ไปครับผม มาครับพี่น้องมาครับ ใส่บ่ทันหมดครับใส่บ่ทันหมดซ้ำพี่น้องเอ้ยใส่ได้10กว่าหลัง ปลาดุกเหรียญละครับเดี๋ยวผมสิเอาขึ้นมาให้มึงครับพี่น้อง นี่ อู้ใส่สวยพี่น้อง นี่ครับผม ได้ก้านครับ อู้เหลืองเฮยเลยพี่น้องปลาดุกนี่ นี่ครับผมใส่บ่ทันหมดเลยครับใส่ยางใส่กับพีฝั่งหนึ่ง ยางลบมาว่าสิไปใส่อีกฝั่งหนึ่ง ติดละกินละครับพี่น้อง อันนี้เป็นเหยื่อใส่เดือนเนาะพี่น้องเหยื่อกิตะลุย กับผมใส่สลับกันกับเหยื่อเขียดเนาะพี่น้อง นี่ครับใส่สวยครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับ ก็เดี๋ยว สิขออนุญาตใส่ไปก่อนก็สัก4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มสิมายามให้พี่น้องมึงอีกทีนึง ก็นี่ครับใส่บ่ทันเสร็จได้แล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมสิมาสรุปยอดให้มึงตอนยามตอน 3-4 ทุ่มเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อนแล้วก็ขออนุญาตไปใส่ต่อก่อนนะครับ ไปครับผมไปครับ มาครับผมพี่น้องใส่บ่ทันหมดอีกแล้วครับพี่น้อง ถึงหลังนั้นล่ะผมยางไปใส่ทั้งพูน กันนี้ครับเบ็ดเฮาเหลือ4หลังใส่บ่ทันหมดยางลบมาว่าสิไปใส่ฟังพุ่นอีกเนาะครับพุ่น ก็ ได้ยินเสียงมันดิ้นปุ๊บปั๊บอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ไปเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้มึงมันสิอยู่บ่ครับ
อยู่เนาะ
ย่านมันหลุดอยู่พี่น้องเอ้ย อู้อยู่ครับ อู้ ดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่เกดเอาขึ้นให้พี่น้องมึงนี่ติดไหม
ยังไง เอาขึ้นเอง
เดี๋ยวให้พี่เพิ่นเอาขึ้นเนาะครับ เดี๋ยวมันย่านมันหลุดเพราะว่ามันของงาเปล่า ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย อู้ใส่สวยครับ รุ่นเดียวกันอู้ใหญ่กว่าอยู่พี่น้องใหญ่กว่าตัวแรกอยู่ครับ อู้ได้การพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม มีแต่บักดุกอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับเหยื่อ เขียดเนาะพี่น้อง วัน นี่ครับสมุนกับมานำพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดบ่ได้เลยแลนมานำ สมุน2ตัวเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อู้แต้มสวยครับ2แต้มนะใส่ไปทั้งเซ็ตเลยพี่น้องได้ปลาดุกอีกล่ะ แต้มที่2ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บแล้วก็สิขออนุญาตใส่ให้มันเสร็จก่อน แล้วก็เฮาค่อยมาลุ้นกันตอนสัก 3-4 ทุ่มเนาะพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับไปครับ มาครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดนะครับที่เฮาใส่ไว้ วางคำ30หลังกับเหยื่อ เขียดกับเหยื่อใส่เดือนนะครับพี่น้อง นี่ครับมามึงหลังแรกครับ ยางมาหลังแรกก็โดนเลยครับเดี๋ยวผมเสียเอาขึ้นให้มึง
คันเก่า
แต่ขั้นเก่านำพี่น้องขั้นเก่าที่เฮาได้ปลาดุกนั่นแหละครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นปลาดุกแหละพี่น้อง อู้ปลาดุกอีหลีพี่น้องอู้ตัวนี้ใหญ่ครับ อู้ มันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม อู้ใส่สวยครับ ครึ่งโลได้เนาะพี่เขียด ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายได้สิมาสรุปยอดให้มึงว่า คืนนี้เราได้หลายปานใด ก็เดี๋ยวสิใส่เหยื่อไว้คืนเนาะพี่น้อง ใส่เหยื่อไว้คืนแล้วก็มื้อเช้าเดี๋ยว สิพาพี่น้องมาลุ้นอีกครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับไปครับผมนะครับไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อครับไปครับ มาครับพี่น้องหลังที่2เหยื่อเขียดนะครับนี่ เหยื่อยังคือเก่านะครับ
ป่ายัง
ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อครับ หลังนี้เหยื่อยังครับเหยื่อเขียด
ป่ายังอยู่แต่
บ่ตีเลยครับผม
แล่นออกไปละ
ไปครับไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ไปครับผม มาครับพี่น้องยามมา10กว่าหลังแล้วเนาะครับ นี่ครับมาเมืองหลังนี่พี่น้อง สีตึงๆเลยครับยาพี่เพิ่นยาบกันมาก
หิวเว้ย
อุ้ยปลาดุกปลาดุกพี่น้อง อู้อยู่ครับอู้บักใหญ่แล้ว พี่น้องเอ้ย แต้มที่2ครับ อู้ มาอีกแล้วพี่น้องคืนนี้ นี่ครับ เหยื่อเขียดเท่าบตีเลยพี่น้องเอ้ย ได้แต่ เหยื่อขี้ตะลุยนี่ครับเหยื่อใส่เดือน ใส่ได้การสวยใส่สวยครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อ กะยามมากับ10กว่าลังละเหลือประมาณ20ลังเนาะพี่น้อง ไปครับเราไปลุ้นน้ำกันต่อครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องมาเมืองหลังนี่ครับ อู้พี่น้องเอ้ยนี่ ดินแห้งนะชีนาสิป้าคอพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นมามึงพี่น้อง อู้บักคออีพี่น้องเอ้ย นี่ครับบักจอนมาแล้ว อู้พี่น้องใส่โลอีกแล้วครับนี่
บ่ฮอดดอก
หมดบ่
4-5ขีด
สูสีพี่น้อง
4-5 ขีด
ครึ่งโลน่าสิได้ครับตัวนี้ อู้ดำคือมึกเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ถุงอ่ะ
ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเดี๋ยว ผมสิมาสรุปยอดเมืองตอนท้ายเนาะครับ ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วหลังนี้เหยื่อหมดครับ เป็นเหยื่อเขียดห้อยปลามันตีอยู่แต่ว่าเขียดมันตาย ก็เลยเปลี่ยนเอาใส่เดือนมาใส่เนาะพี่น้องเขียดตะโลยมาใส่เพราะเหยื่อเขียดแล้วมันหมดละหายากเนาะพี่น้อง ก็ได้ บักใหญ่เติบบักนึงพี่น้องเอ้ยดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อฟังพูนเนาะครับ ฟังทางพุ่นฟังผีหมดละไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องเฮาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะเนาะครับ เหยื่อหมดครับกะลังที่เฮาใส่แล้วมันถือเลยตอนที่ว่าใส่เนาะพี่น้อง เหยื่อหมดแสดงว่ามันตีขึ้นมากินอยู่พี่น้อง ไปครับก็เหลือประมาณ10กว่าหลังเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อ พูดฟังผลทางหน้าพุ่นเนาะครับพี่น้อง ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องเหยื่อเขียดบ่ตีเลยครับนี่ นั่นครับดินตะแนวตะแนวอยู่ เหยื่อเขียดบ่ถือเล่นเลยครับเล่นแต่ขี้ไก่เดือนเฮา ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อก็เหลือประมาณ10กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง ฝั่งนี้หมดแล้วเนาะครับก็เหลืออีกฝั่งทางพุ่นประมาณ6-7หลังนี่แหละพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่อหมด ปลาน้อยมันน่าสิตอดก่อนพี่น้องก่อนปลาใหญ่มาเห็นเนาะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่เหยื่อแล้วก่อนแล้วก็ไปลุ้นน้ำกันฝั่งพุ่นต่อพี่น้อง ฝั่งข้างพุ่นเนาะครับ ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องฟังพี่ ขามาฟังพี่เนาะพี่น้องเหยื่อหมดอีกแล้วครับ ปลาน้อยแหละผมว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อ แต่ส่วนมากฟังพี่ใส่เหยื่อเขียดหลายกว่าเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อ ว่ามันจะมีผลงานบ่เหยื่อเขียดเฮาไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องสองหลังสุดท้ายเนาะครับ หลังทางพี่บ่ถือพี่เพิ่นใส่เหยื่ออยู่ แต่หลังทางพี่ถือครับ ตายเลยมั้งผมว่า ป้ายังดอกพี่น้องมามึงนับกันอู้ อู้พี่น้อง เห็นบ่ครับอู้ เห็นบ่บางนึงครับพี่น้อง นั่นครับนั่น อู้ ป้ายังเนาะพี่น้องเอ้ย ถอดเนี่ยพี่เขียด เดี๋ยวให้พี่เพิ่นถอดขึ้นมาให้มึงครับแนนโพดพี่น้องเอ้ย ถือโทรศัพท์มือหนึ่งเดี๋ยวตกน้ำครับ โอ้ปลากระสงพี่น้อง นี่ครับผม ปลากระสงหรือว่า จังบ้านจังหวัดก็เอิ้นปลางูเหลือมเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวสิไปสรุปยอดให้มึงอยู่เฮือนนะครับพี่น้อง ก็สรุปว่าเบ็ดทั้งหมดแล้ว กำลังสุดท้ายเหยื่อเขียดได้การอยู่ครับปลากระสงกิน ส่วนใหญ่นี่ ไอ้ขีตะโลยเนาะครับปลาดุกกินไปครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเดี๋ยวไปสรุปยอดให้มึงอยู่เฮือนนะครับไปครับผมไปครับ มาครับผมพี่น้องเฮาก็ยามยามคืนแล้วเนาะพี่น้อง มาครับผมสิสรุปยอดให้มึงเนาะครับ ก็เฮาได้6โตเนาะพี่น้องได้ปลากระสงมาตัวหนึ่งได้ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุก ใหญ่2โตแล้วก็อีก2ตัวเท่าๆเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้การอยู่พี่น้องคืนนี้หมานอยู่ ก็เดี๋ยวผมใส่เหยื่อไว้อยู่เนาะครับเดี๋ยวมื้อเช้าสิไปลุ้นให้พี่น้องมึง ก็ คำนี้ก็ต้นใส่ก็ได้2ตัว ก็ต้นใส่ก็ได้2โตนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปยามมื้อหนึงได้4โตนะครับพี่น้องก็เป็น6ก็เดี๋ยวมื้อเช้าผมสิพาไปลุ้นใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้าคอยไปลุ้นกันใหม่ ก็คืนนี้ก็สรุปยอดว่าได้ซ้ำนี้เนาะครับ6โต ได้การอยู่พี่น้อง ก็เดี๋ยวมื้อเช้าคอยไปลุ้นนำกันเนาะครับ ไปครับไปครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆเนาะครับ ทางกทม และทางช่อง YouTube นำ ก็สิพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดเนาะครับ เบ็ดที่เราใส่ไว้ เมื่อวาน30หลังเหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้อง ก็คลองทางหลังผมนี่แหละครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกัน แต่เมื่อคืนนี้เราก็หมานไปหลายเติบเนาะพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ มาครับพี่น้องเหยื่อยังคือเก่าครับ นั่นครับเหยื่อเขียดเฮา บ่เล่นงานเลยครับมื้อนี้ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเดี๋ยวผมสิเก็บเบ็ดไปเลยนะครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องนั่น ได้การอีกแล้วครับ อันนี้เหยื่อไส้เดือนนะพี่น้อง อยากมาหาพวกลังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้มึงว่าป้ายังนะครับ อู้ดุกอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม อู้ใส่สวยอีกแล้ว ได้การพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ได้ใส่นี่ไปหลายโตเติบได้พี่น้อง นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยว เราคอยไปลุ้นนำกันหลังตัวไปต่อ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องมาเมืองหลังนี้ครับนั่นครับเห็นบ่ครับยบๆครับ กะฟังคุณเท่าใดปลาดุกวังหนึงเนาะครับวันนี้เบ็ดหมดแล้ว ขามาฟังพี่น้อง มาครับผมเอาขึ้นมาให้มึงเอาป้ายังเนาะพี่น้อง อู้ปลาโค อู้พี่น้อง ใส่สวยแล้วครับนี่ อู้ได้ก้านนี่แล้วครับ อู้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาสรุปยอดให้มึงตอนท้ายเนาะครับ ใส่สวยอยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับไปครับผม ไปครับ มาพี่น้อง หลังนี้ก็ถือได้ครับนี่ ติดกันเลยครับ บางนึงเราได้ปลาคอ ให้หลังต้นพร้าวนี่เนาะครับ อันนี้ก็เป็นคลองธรรมชาติได้พี่น้องบ่แม่นคลอง ของหลวงเอ้ยบ่แม่นคลองของ ส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเป็นคลองของหลวง มาครับเดี๋ยวผมสิดึงขึ้นในมือ โอ้ โอ้ยบ่ใหญ่พี่น้องปลาดุก แต่บ่ใหญ่ครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ พี่น้องเอ้ยใส่สวยใส่งาม นี่ครับไปครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาให้มึงตอนถ่าย ไปครับผม มาครับพี่น้องคลองนี้เนาะครับที่เราได้ไปวันหนึ่ง นี่ครับผม ได้มาสามโต กับคลองนี้ใส่ประมาณ10กว่าหลังนะครับ17 18หลัง แต่เดี๋ยวเราขามไปยามอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง พุ่นครับ พี่เพิ่นกำลังย่างไปอยู่คลองฝั่งพุ่นเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับ ไปครับผม เหยื่อเขียดบ่เล่นงานเลยพี่น้องเอ้ยนะครับยังอยู่คือเก่า กับผมใส่สองฝั่งเลยเนาะครับใส่ฝั่งพุ่นนำ แล้วก็ฝั่งพี่นำ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม มาครับพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องแนมเห็นบ่นั่น มันกับมืดเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้มึงครับ อู้ นี่ครับผม เหยื่อ ไส้เดือนเลยงานเลยพี่น้อง อู้ บักใหญ่เลยครับ อู้ เขียด
เห็นแนมเลย ลงน้ำซะ
ตก น้ำตกน้ำ
โอ้ลุดง่ายๆเลยครับ
อู้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างใส่ได้ปะล่ะ
ใหญ่อีหลีครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน
กำบ่หุ่มเลย
เดี๋ยวผมสิไปเทใส่กะละมังให้มึงตอนถ่ายสรุปยอดให้มึงตอนถ่ายนะพี่น้อง
ฮะ
ไปครับผม มาครับพี่น้องเอามึงหลังนี้ครับ ผมเผาแลนมาเลยวันหนึ่งพี่เพิ่นว่าอยู่นะครับที่แรกว่าบ่อยู่ ก็เลยหลังที่เฮาได้มาเนี่ยบ่ใกล้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเสียวขึ้นให้มึงพี่น้อง อู้ดุกอีกแล้วอู้ บักใหญ่แล้วครับ อู้พี่น้องเอ้ย นี่ มาครับพี่น้องที่ดึงขึ้นมาวันหนึ่งเนาะครับ ปักมือพี่แล้วครับโอ้ย บักใหญ่เล่นมือพี่ใส่ผมล่ะ เลือดปะ
นี่
ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน
เก็บเอา
ก็เดี๋ยวเข้าไปลุ้นฟังผลกันต่อฟังพี่หมดล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไปครับ มาครับพี่น้องข้างขามาฟังนี่แล้วเนาะครับ หลังนี้ถือได้ครับนี่ ปลาดุกได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้มึงครับ อู้หักบ่ใหญ่ครับ ได้การอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ทางหน้าพุ่นเนาะครับ ไปครับผม มาครับพี่น้องว่ามึงหลังนี้ครับ มันเกี่ยวใส่ไม้เลยพี่น้อง ปลาดุกแท้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้มึง อู้นะครับปลาดุกอีหลีเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเอาขึ้นดีกว่าครับเดี๋ยวผมหยาดมันหลุดนะครับ มาพี่เกียรติเอาขึ้นให้เพิ่นมึงเนี่ย มาครับพี่น้องหลังเมื่อกี้ขึ้นมาละ นี่ครับผม อู้มีแต่ปลาดุกใส่นี่เลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวสิมาสรุปยอดมึงตอนถ่ายนะครับ ก็บ่ได้นับเลยว่ามันจักแต้มเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวครับผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับแล้วไปลุ้นกันต่อครับไปครับ มาครับพี่น้องเบ็ดทำหมดแล้วเนาะครับ กำลังสุดท้ายละเหยื่อหมดพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปยอดให้มึงว่า ได้น้อยหลายปานใดได้จักแต้มเนาะพี่น้อง ไปครับไปครับผม มาครับผมพี่น้อง ผมมาหอเทือนแล้วเนาะครับเดี๋ยวผมสิสรุปยอดให้มึงเนาะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนะบ่ได้นับเลยครับว่ามันจักโตเนาะครับ นี่ครับผมเต็มกะละมังเลยครับพี่น้อง กับเบ็ดเฮา30หลัง เหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้อง ได้การอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อันนี้เฉพาะ ตอนเช้านี้นะครับพี่น้องตัวนี้ เบ็ด30หลังเหยื่อเขียดเหยื่อไส้เดือนเฮา นี่ครับได้การอยู่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมไปเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจ กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง ก็ไม้ใหม่ได้การอยู่พี่น้องก็เดี๋ยวสิมาซ้ำให้มึงอีกเนาะพี่น้อง กับเหยื่อไส้เดือนบ้านเฮา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเนาะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไปเด้อครับฝากเป็นกำลังใจ กับลูกอีสานบ้านเฮาก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม